ฮะ
ในเฮือนเจ้ามันไฟดับเลยวะ ดอกไฟประตูมันเก็บสะสมไว้หลายอันหลายแนวนะนี่มาแล้วมาละ
ลูกยาน้ำพรพอเหรือ
เอาน้ำลานหนึ่ง
เอาน้ำลานหนึ่ง
สบายดี สบายดีไหม
สวัสดีท่านผู้ชมเลย <laughs> สบายดีทุกคนมื้อนี้เนาะทุกคนน้องบอมกับน้องยูคือน้องบอมบ่ได้ไปเนาะคือน้องยูกับอายเนาะคือผู้ตู้ครับพันเงินมันเป็นเด้อไอพี่
สบายดี ไฟเพ
ไฟ
เป็นยังไง
แล้ว
ไปเบิ่ง
พี่ชายจะไปบึ้ง
แม่นพี่สายเพิ่นเฮียนไฟฟ้ามา แล้วโพตู้ครับกะหาอ้ายไปเบิ่งให้แล้วก็อ้ายสิไปช่วยแปลงไฟฟ้าอยู่เฮือนแม่ตู้โพตู้ครับแม่ตู้ครับซั่น
ไฟฟ้า ช่วยแปลงไฟฟ้าให้ผู้ตู้ครับอ่ะ
แม่นละ
แล้วอันฝีมือพี่ชายก็คือจบสร้างไฟฟ้ามาเนาะ
อืม
สู่ไปแล้วอยู่หมู่บ้านของเฮาจักหลังแล้วไอพี่
คิดก่อน
สองสาม
สามสามกับวัด
สี่สี่กับวัด
สี่กับวัด
สามสิ
สี่กำลังวัด
แล้วมื้อนี้ละพี่ชายท่านจะไปบึ้งไฟฟ้าให้ผู้ตู้ครับเนาะ
จะไปเบิ่งเพิ่นให้เพิ่นเนาะ
แล้วเฮาก็สิไปบึ้งแล้วก็สิไปแปลงไฟฟ้า
สิไปเบิ่งให้เพิ่นให้เพิ่นละลาเนาะบอกบ่ได้เอาหยัง
แม่น
มื้อนี้พี่สายญาติซองน้องอยู่ไปแล้ว <laughs> ไม่ได้พูด
เดี๋ยวให้อ้ายเว้าเลย เดี๋ยวอ้ายเป็นคนไปแปลงดิ
เอาก็สิได้เว้าเดี๋ยวก็สินี่แหละ
อาจจะไปแปลงให้เพิ่นละลาเนาะสิไปเบิ่งให้เพิ่นว่าไฟฟ้าเพิ่นเป็นหยัง
เป็นหยังแล้วก็สิแปลงไฟฟ้าให้ประตูครับเลยเนาะเพราะว่าประตูเพิ่นอยู่คนเดียว
แม่นมันก็ลำบากที่บ่มีไฟฟ้าใช้
คือไฟฟ้าน้องอยู่กับบ่มีใช้นะแต่ว่าไฟฟ้าเข้าเฮือนบ่ได้ของเพิ่นเข้าได้แล้วแต่เฮาก็สิไปแปลงให้เพิ่นเดี๋ยวไปบึ้งกันเนาะว่าเฮือนประตูครับเพิ่นไฟฟ้าอีหยังของเพิ่นเป้แล้วก็สิไปบึ้งบริเวณเฮือนเพิ่นเนาะไปกันเลย นี่ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนของประตูครับแล้วเนาะโอ้เฮือนประตูนี่คือเด่นแม่นนี่ทุกคน
เกี้ยงดีเนาะ
<laughs> เกี้ยงก้นเฮือนเอาอีก <laughs> เกี้ยงก้นเฮือนเฮาเป็น10เท่า ไป
สิละ
เสาะ <laughs> จะเสาะเพิ่นเสาะเพิ่นก็อยู่นั่น
สิได้บ่โตไปไปเด้อ
คือทุกคนเฮือนประตูเพิ่นเกี้ยงหลายเนาะนี่คือเฮือน
มืออิดอันเข้าอันไปทั่วอีป้อมหมายให้เด้อ อังประตูนี่นั่นเด้อ เอ็ดผาวเบิ่งนี่ มันเอ็ดผาวแล้วมันนะ ผาวอันเมือ
ดอกใด
นี่
ดอกใด ตายไปดอก
นี่ พุ่น ในเฮือน
ในเฮือน
ไตอยู่นี่ใด
ฮะ
ไตอยู่นี่ใด
เออ อันไตอยู่
นี่นะ
อันนี้
นี่นะ อยู่สิเด้อนี่ เป็นดอกใด
พุ่น
เข้าไปในเฮือน เพิ่นก็ยังว่าสิ ตอนนี้ในเฮือนเจ้าบ่มีไฟว่าซั่น
ไฟตัวนี้นี่แม่น
เสียบห้องน้ำ
ก็ไปเฮือนอันวุ้นเนอะ
เออ
ว่าจัน
มันมีตั้งบ่ มาปีนนี่
ป้า อันนี้คือเฮือนทัวของพ่อตู้ น้องยูกะ น้องยูกะบ่ได้มาถ่ายคลิปนำพ่อตู้เนาะทุกคน น้องยูกะโดนๆ มาอยู่เนาะทุกคน มาลิ้นอยู่ แต่ว่าโดนๆ จึงสิได้มาถ่ายคลิปนำ ในครั้งนี้ก็เป็นพ่อตู้ออกช่องของน้องยูนำ
ฮะ
ครั้งแรก
แปลงแล้วนะ เอาโทรหาเจ้าว่าจะเอามาส่งเจ้า แต่โทรบ่ได้เว้ย เฟซนั่น
กำลังว่าสิอัน ก็สิได้ถามบักผีก่อน มันแปลงได้บ่เนาะ แล้วว่าสิเอาเบอร์โทรให้มันก่อน คันว่ามันสิสู้ซี่กับโตใหม่แล้ว ว่าสิบ่แปลงได้ซั่นดอก
อ๋อ
แปลงตกอันเป็นจังได๋ตก
เขาซื้ออันตู้ตัวเก่า เขาเจ้าหันมาเอาแกนตู้ตัวเก่าเขาหั้นนะมาใส่
ปิ้นมาหั่นล่ะ
คือพี่ชายเราดังนะคะทุกคน
แกนตัวนั้นมันตาย อันมันเขาเมียง อันนั้นมันบ่มีน้ำมัน บ่มี
พ่อมันปิ้นหั่นน่ะเนาะ
ในเฮือนเจ้าหั้นไฟดับเลยว่ะพ่อตู้
ฮะ
ในเฮือนเจ้าหั้นไฟดับเลยว่ะ
บ่
เฮือนมื้อนี้พัก
เออ ที่
แล้วเจ้าเอ็ดจังเดอซั่น เจ้าเอ็ดจังเดออยู่
อันนั้นก็เลิกงับไฟก่อน
ระวังเขี้ยวออกเด้ บ่ได้ไปกดไฟซ้ำ
ตั้งอยู่ว่ามีลายอายอยู่
พอสิงับ
เพิ่นเอาให้ไฟเดียวนี้
ก่อนเด้อ
ฮะ
เพิ่นสิไปงับ
เอางับไฟที่เฮือน
เพิ่นสิไปงับไฟ
งับก็ได้ บ่งับก็ได้
บ่เอา บ่ไปก็ได้ ตอนนี้พี่ชายก็ดึงออกมาได้แล้ว ฮู้บ่ไอพีมันเป็นเด้อ
โอ้แล้วกวดไป
ยังพันดีกว่า เอาใจฮ้อนก่อนเนาะ ฮู้บ่วัยรุ่นใจฮ้อนห้วย
มันฟังเป็นอัน อุบ่กุมจัก ไฟเทิงหุงอัน
ฮะ
ก็เลิกไปเสียบ
แม่งเออ
หุง
มันเป็นแต่ดอกเดียวอะพ่อตู้
ฮะ
เป็นแต่ดอกเดียวอะ
เออ
ฮะ ตัวห่าน
ตัวนี้นี่ นี่น่ะเนอะ ก้มตักหั่นล่ะ
คือห่าน ห่านปีขา ห่านผู้เดียวนี่
รถไฟถึงเฮือนนี้
ไปเบิ่ง
โจรถึงนี่เลย
พ่อย่างหันขนาด ดุบๆๆ อันนี้จะเป็นเฮือนเพิ่น
นี่
ลงนี่หวะ
เออ ลงนี่ล่ะ
ทุกคน เฮือนนี้ เฮือนประตูนี่ เพิ่นสะสมสบู่หลายอันหลายแนวเนาะ
เพราะมันโต
เพิ่นว่าดอกนี้ขาด นาฬิกาก็
ตั้ง
เพิ่นยังเก็บ
เออ เพราะมาโตนี่ตั้งแต่มื้อเพิ่นเข้าไฟเฮอทำทิศโตเนี่ย ไล่อันเนี้ย
เอาเป็นหยังคือเปิดตัวนี้
ฮะ เปิดตัวนี้อันเนี้ย
เราก็มาดูซื่อๆ เนาะทุกคน
เออ มันบ่ฮุ่งแล้วสิแปลงอีกใช่ปะ
เออ
แล้วมันบ่ฮุ่งแล้วจะได้ดอกนี้อีก
เออ
โอ้ย เปิดหลายดอกเนาะตัว
ดอกตัวนี้อยู่ข้างล่างพุ้น
เปิดหลายดอกขนาด
หลายดอกแล้วมันย้านมันกินไฟวะ
เออ
บ่ย้านมันกินไฟหลายวะ คือเปิดหลายดอกแท้
ฮะ
บ่ย้านมันกินไฟหลายวะ
บ่ ก็
แปลงไว้สิวะ ย้าน
ที่นั่นไหม ไปแปลงไว้
เออ ย้านตัวหนึ่งดับแล้วเอาตัวหนึ่งเสริม
เออ หาว่าแม่นตัวนี้นะ
ยังไม่รู้สาเหตุ พ่อตู้จะนอนนี่หวะกลางคืน
เออ นอนใน
เออ คิดว่านอนนี่
ฮะ บ่ นอนใน
ทุกคน น้องยูออกมาตกใจเนาะ คือดอกไฟพ่อตู้เพิ่นเก็บสะสมไว้หลายอันหลายแนวนะ
ขาดหมดละอันเนี้ย
สะสมไว้อย่างดีเนาะ เพิ่นบ่จิ้มอีกได้ คันขาดก็ได้ เจ้าก็เก็บไว้จบดีเนาะ
<laughs>
มันเฮ็ดอันเดอได้เด้นี่ พ่อตู้เก็บไว้นี่
เออ
มันสิเฮ็ดอันเดอได้เด้ เฮาห้าม
เออ อัน พวกอันนั้นก็เป็นพวกป้อมหันว่าเก็บไม้ มันนี่มันมีอันทองอยู่เนอนี้บาดนี้
เออ แล้วมันก็แกะออกไปขาย
เออ ฮะ
เออ ยังบ่ได้ ไต้ยังบ่ได้ บ่แจ้ง นี่ ดับอีกแล้ว นี่ มาแล้ว มาแล้ว ได้ละ บัดนี้นะ ดับ
ดับมึงเหรอ
เออ ได้แล้ว เอา ดับ
เออ
<laughs> ดับแล้ว
ใจรู้มาเนี่ย
เดี๋ยว
เพิ่นยังแปลงอยู่ ใจเย็นๆ พ่อตู้
เอาเนาะ เพราะว่า
วันนี้
ไฟฟ้าหันผมมัน รถไฟมันพอก็ให้ที่สื่อหั่นน่ะ มีขี้ขาดบ่ว่า เออ มันอันนั้น อุณาเนอะ อันนั้นอุณาเป็นกุ้งตักน่ะ
ຕອນນີ້ກໍແຈ້ງແລ້ວທຸກຄົນ ນີ້ແຈ້ງໄດ້ລະ. ເອົາດັບ ເພິ່ນມອດເດ້ເນາະ.
ເດ້
ເຮີ້ຍ ອັນເດີເພິ່ນມອດນະພໍ່ຕູ້.
ຮະ?
ເພິ່ນມອດນະ. ບໍ່ ມັນໄດ້ລະເດ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ລະເພິ່ນມອດແປງ.
ມັນເລ່ນ ມັນແມ່ນຄືຄວາມພໍ່ວ່າເນາະ ເປັນມັນກຸກກັກພຸ້ນວ່າ.
ອຸ້ຍ ຄືແປ້ນເພິ່ນຊິອອກເລີຍທຸກຄົນ.
ພໍຍາຍມັນໄດ້ແລ້ວຫັ້ນນະ.
ຕອນນີ້ເຮົາມາຈອບເບິ່ງຢູ່ນີ້ເນາະ ຄືຢູ່ເທິງຫັ້ນມັນມືດເນາະທຸກຄົນ ເລີຍພາກັນລົງມາເບິ່ງອ້າຍທາງພີ້. ຂາດເຂີນແຕ່ດອກໄຟດອກດຽວນີ້ຕິພໍ່ຕູ້ ລຳບາກແຕ່ດອກໄຟດອກດຽວນີ້ຫວາ. ດອກໄຟພໍ່ຕູ້ມັນມີສອງດອກເນາະທຸກຄົນ ດອກໜຶ່ງຫັ້ນໄຕ້ໄດ້ ແຕ່ວ່າດອກໜຶ່ງຫັ້ນພໍ່ຕູ້ຢາກໄວ້ເສີມ.
ຍັງຮຸ່ງ ຕົວນີ້ກໍຍັງອັນຮຸ່ງໝົດທັງ ໂຕນີ້ແລ້ວແມ່ນຕັ້ງແຕ່ມື້ເພິ່ນເຂົ້າໄຟເຮີທຳຜິດອັນນັ້ນນະ. ໂຕເພິ່ນເຂົ້າໄຟເຮີທຳອິດ ໂອ້ ໄດ້ 4 ປີ 5 ປີ.
ໂອ້
ແຕ່ບໍ່
ດົນແທ້
ທົນທານກໍ
ໄອ້ດອກອັນນ້ອຍໃຊ່ໄໝ?
ດອກ
ດອກເກີມັນນະ. ດົນເຕີບຊັ້ນເນາະ.
ທົນທານກໍ ຕັ້ງແຕ່ມື້ເພິ່ນເຂົ້າໄຟເຮີທຳອິດລະຫັ້ນນະ.
ປາໂຕ ຕັ້ງແຕ່ມື້ເຂົ້າໄຟເຮີທຳອິດ ເຮືອນທຳອິດພຸ້ນນະ.
ເພາະงั้ນຫຼອດໄຟຫັ້ນກໍແມ່ນຫັ້ນໃນເນີ ຫຼອດໄຟຂອງເພິ່ນລະຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ທົນ.
ກໍໄດ້ເຫດຜົນແລ້ວເນາະ ຄືມັນເປັນອັນໃດກໍອະພີ
ເປັນນຳຟິວ
ຄືຟິວດອກໄຟລົ້ມເນາະ. ຕອນນີ້ພີ່ຊາຍກໍແປງແລ້ວລະ ຫັນນັອດກັບຄືນ. ຮຸ່ງເອີຍ ຮຸ່ງ ຄືປະຕູເພິ່ນເບິ່ງເນາະ ເພື່ອຄວາມໝັ້ນໃຈ.
ຮຸ່ງຫັ້ນນະ
ນະ ຮຸ່ງລະ.
ເຮົາຊິມອດແລ້ວບັດນີ້. ຮຸ່ງບໍ່?
ຮຸ່ງ.
ຮຸ່ງ.
ແຕ່ອີກບັດໜຶ່ງດູຄືແມບໆໆຢູ່.
ເອົາເລີຍເນາະ ອີກເນາະ ຮຸ່ງ.
ໄດ້ ໄດ້ລະ ໄດ້ລະບັດນີ້.
ພວກອີພໍ່ມັນເຮັດເຜົາ ມັນນະເຜົາໄປເດ້ ມື້ນັ້ນນະ.
ໄດ້ຈັກມື້ເພິ່ນມາແປງໃຫ້ລະດັບ?
ຮະ?
ມັນເປ້ຈັກມື້ລະດອກໄຟນີ້?
ໂອ້ ເປ້ໄດ້ຕັ້ງເປັນເດືອນນີ້ນະ. ເພາະงั้ນກໍ ບໍ່ໄດ້ໄຕ້.
ຈົບ.
ຈົບເນາະ. ອັນນີ້ກໍແລ້ວລະ ແປງໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍຊິເກັບເຄື່ອງເມືອບັດນີ້.
ລູກຊິເອົານຳພໍ່ ພໍ່ເລີ?
ເອົານຳລ້ານໜຶ່ງ.
ເອົານຳລ້ານໜຶ່ງ.
<laughs> ຂອບມົກຂອບໃຈນຳລູກນຳເຕົ້າເດີ.
ເອົາບໍ່ເອົາ.
<laughs> ຈັ່ງວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຂອບມົກຂອບໃຈນຳລູກນຳເຕົ້າ. ເພາະงั้ນ ຜົວອີປ້ອມມາເຮັດເຮີກະເຮັດເຮີຊື່ໆຫັ້ນນະ ຜົວປ້ອມກໍໄດ້.
ເອົາມາທານເຮົາກໍມາເຮັດໃຫ້ ບໍ່ທັນແລ້ວກໍ
ນີ້ກະແມ່ນເປັນຜົວອີປ້ອມຊື້ເຮີໄດ້ນີ້. 15,000 ນີ້ນະ. ມັນ
ໄປ
ເມືອກ່ອນບັດນີ້ນະ.
ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິເມືອກ່ອນເດີພໍ່ຕູ້.
ຂອບໃຈນຳລູກນຳເຕົ້າເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິເມືອແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແປງໄຟໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນແລ້ວແລ້ວເນາະ. ຕອນແລກຄິດວ່າເປັນນຳດອກໄຟ ແຕ່ສຸດທ້າຍຄືຟິວຂາດເນາະ. ແມ່ນບໍ່ອ້າຍພີ? ແມ່ນເດີ ຂາດເກາະ.
ຟິວລົ້ມ.
ຟິວລົ້ມ <laughs> ຟິວລົ້ມເນາະທຸກຄົນ. ຄືເຮືອນພໍ່ຕູ້ເພິ່ນກ້ຽງຂະໜາດທຸກຄົນ ເບິ່ງແມ. ອັນນີ້ຄືສະສົມຂອງເກົ່າເນາະ ຍົກໃຫ້ເຮືອນພໍ່ຕູ້ຂັບຄົນດຽວເລີຍ ສະສົມນີ້ <laughs> ເຄື່ອງດອກໄຟ ຫຼຽວຂຶ້ນ ຫຼຽວຂຶ້ນໄປເທິງເຮືອນ ເງິນເຮົາກ່ອນນັ້ນ.
ອັນນີ້ກໍ
ຫຼຽວຂຶ້ນເທິງເຮືອນພຸ້ນ ຈົກອອກກໍມີແຕ່ເງິນເຮົາ. ຫຼຽວຂຶ້ນເທິງເຮືອນກໍຄືດອກໄຟເຕັມທະລາບຢູ່ເລີຍ ຄິດວ່າແມ່ນເດີຊະເນາະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ນ້ອງຢູກັບອ້າຍພີກໍມາແປງດອກໄຟໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນແລ້ວເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍຊິເມືອແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຈົບໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ເອົາຄລິບນີ້ມາຝາກທຸກຄົນເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນກໍຢູ່ຄົນດຽວເນາະທຸກຄົນ. ຄືຕອນແລກຫັ້ນເພິ່ນຫັ້ນມີດອກໄຟສອງດອກ ດອກໜຶ່ງຂາດ ແລະ ດອກທີສອງຢາກໄດ້ຕໍ່ ເວລາມັນສຸກເສີນ ຄືດອກໜຶ່ງດັບແລ້ວຊິໄຕ້ດອກໜຶ່ງ ແປງໄວ້ສຸກເສີນເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍມາແປງໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນແລ້ວລະ. ຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງບອມ ນ້ອງຢູ ແລະກະອ້າຍພີເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ. ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ພວກເຮົາເດີ. ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.